การได้รับสารอาหารที่ครบและเพียงพอในแต่ละวันเป็นเรื่องที่สำคัญเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมคะเราจะต้องได้รับสารอาหารที่ครบทั้ง5้าหมู่ไม่ว่าจะเป็นโปรโตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตวิตามินและแร่ธาตุแต่ที่เขาสำรวจมาแล้วนะคะคนไทยส่วนใหญ่ขาดวิตามินและเกลือแร่ค่ะถ้าเราขาดวิตามินแล,และแร่ธาตุร่างกายเราจะไม่สามารถเอาโปรโตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันไปใช้ได้เลยเพราะมันจำเป็นต่อกระบวนการที่เราจะเอาอาหารหลัก ทั้ง3หมู่นั้นมาใช้เป็นสารอาหารและใช้เป็นพลังงานให้กับร่างกายเราแล้วเราต้องกินอะไรล่ะคะวิตามินและแร่ธาตุทั้งหมดส่วนใหญ่อยู่ในพืชผักผลไม้ทั้งนั้นลองสํารวจดูสิคะว่าในแต่ละวันในแต่ละมื้ออาหารเน่ะเราได้ทานผักและผละไม้เพียงพอไหมอันที่1อันที่2ที่เอกกังวลก็คือผักและผละไม้ที่เราเลือกรับประทานในตอนนี้มีความปลอดภัยจากสารพิษ สารเคมีปนเปื้อนแม่แค่ไหนนะคะบางครั้งเราไม่สามารถเลือกได้การที่เราจะเลือกผักและผละไม้ทานในปริมาณมากๆเพื่อให้ได้วิตามินและแร่ธาตุครบเพียงพอที่ร่างกายเราต้องการใน1วันเนี่ยเราก็จะได้รับสารปนเปื้อนจากผักและผละไม้นั้นเข้าไปด้วยวันนี้เกศมีอีกหนึ่งทางเลือกค่ะที่ทําให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายสะดวกแล้วก็ปลอดภยัยนั่นคือแหล่งของวิตามินรวมและแร่ธาตุรวมทั้งหมดจบภายใน1เม็ดค่ะนั่นก็คือวิสตาเพกค่ะ วิสต้าเพกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รวบรวมเอาวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการ จำเป็นครบใน1วันไว้ในเม็ดเดียวนะคะอย่างเช่นร่างกายเราต้องการวิตามินดีที่จําเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกนะคะต้องการวิตามิน B1 ที่ช่วยดูแลในเรื่องของระบบประสาทและป้องกันโรคเหน็บชา B2 ป้องก,กังนโรคปากนกกระจอะนะคะ 3, บําบำรุงผิวและก็บำรุงประสาทวิตามิน A สําคัญต่อดวงตาค่ะแล้วก็คุ้นหูกันมากๆเลยก็คือวิตามิน C ที่สําคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะวิตามิน B5 คุณผู้หญิงไม่ควรพลาดค่ะดูแลผิวดูแลผมนะคะแล้วก็วิตามิน ินเคค่ะช่วยดูแลในเรื่องของความแข็งแรงให้กระดูกนะคะสำคัญต่อผิวมากๆตัวหนึ่งเลยก็คือวิตามินอ e. ีค่ะทำให้ผิวทนต่อแสงแดดได้ดีทําให้ผิวเก็บก,กับความชุ่มชื้นได้ดีนะคะส่วนแร่ธาตุที่จําเป็นนะคะคุ้นหูกันมากๆอยู่แล้วแคลเซียมค่ะจําเป็นต่อกระดูกนะคะแมกนีเซียมจําเป็นต่อระบบกล้ามเนื้อแล้วก็หัวใจนะคะใครที่เป็นตะคิวบ่อยๆขาดแมกนีเซียมนะคะต้องเติมเข้าไปค่ะแล้วก็ซิงค์ค่ะซึ่งสําคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานะคะคุณผู้ชายซิงค์ ทำให้สเปิร์มแข็งแรงนะคะธาตุเหล็กค่ะสำคัญต่อกระบวนการผลิตเม็ดเลือดแดงนะคะจะเห็นเลยว่าร่างกายเราต้องการวิตามินและธาตุที่หลากหลายมากๆถ้าเราจะเอาจากอาหารให้ได้ครบเนี่ยเราต้องทานผักและผละไม้ที่หลากหลายให้ได้วันละ400กรัมถึง500กรัมนะคะหรือเราจะไปเลือกซื้อวิตามินนะคะให้ทานได้ครบ คุณก็จะต้องซื้อในจํานวนหลายกระปุกเราจะต้องเสียเงินซื้อวิตามินหลายๆขวดเก๋ว่าเปลืองเงินนะคะวันนี้ทางเลือกของเก๋ก็คือ v i s t a p พกค่ะวิสตาเพกหเม็ดนะคะมีวิตามินและแร่ธาตุรวมทั้งหมด21ชนิดที่ร่างกายเราต้องการได้รับในแต่ละวันครบถ้วนตามปริมาณที่ t h a RDI กําหนดนะคะและที่สําคัญวิสตาเพกไม่ใช่แค่ครบแค่นั้นแต่วิสตาเพกเราได้ใส่เทคโนโลยี Nutricmatic นะคะ ที่เป็นเหมือนเทคโนโลยีที่ติด GPS ให้สารอาหารนะคะก็คือ Food Matrix สามารถนำพาสารอาหารเนี่ยไม่ให้ถูกย่อยที่กระเพาะอาหารเลยสามารถไปออกฤทธิ์ที่ปลายทางได้เลยและความพิเศษก็คือแคปซูลที่เราใช้เป็นแคปซูล V-Cap นะคะซึ่งเป็นแคปซูลจากพืช1 0 0เขาจะทำให้ตัวสารอาหารที่อยู่ในแคปซูลเนี่ย ปลอดภัยจากความชื้นปลอดภัยจากน้ำย่อยในกระเพาะอาหารทำให้เราสามารถได้รับสารอาหารในวิต้าเพกอย่างเต็มที่นะคะและคงอยู่ในร่างกายเราได้ยาวนาน18-36ชั่วโมงง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะวิต้าเพกหเม็ดหลังอาหารเช้าแล้วดื่มน้ําตามง่ายค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีและแข็งแรงได้สารอาหารครบในทุกๆวันขอบคุณค่ะ